กินบ้านใครบ้านมันนะทะเลาะกินบ้านนี้ บ้านใครบ้านมันน้องไปแย่งกัน น้องก็กินด้วยกันกินเลย เออแบ่งกันกินอย่าทะเลาะกันนะ อยู่ด้วยกันกินด้วยกัน กินอย่าหกแล้วเถอะมันเปลืองรู้ไหม เก็บกินให้หมดนะ เออแบ่งกันกิน ก้อนทองนั่งลงด้วยนั่งลงกินด้วยก้อนทองอ่ะ ก้อนทองนั่งลงกินให้เรียบร้อย ทองหล่ออย่ามายุ่งทองหล่อกินบ้านทองหล่อเลยไปเข้าบ้านทองหล่อเลย เออกินน้ำซะอิ่มแล้วกินน้ำเลย แบ่งกันกินของอร่อยก็แบ่งกินทองหล่ออย่ายุ่งกับน้อง ไปกินบ้านตัวเองเลยไป ไปเข้าบ้านตัวเองไปกินบ้านตัวเองเลย อิ่มยังอิ่มแล้วก็ไป น้องยังไม่อิ่ม อ่ากินไปให้น้องๆกินไป กินก็อิ่มเลยนะกินเสร็จแล้วมากินน้ำนี่ กินเสร็จแล้วมากินน้ำอิ่มแล้วมากินน้ำทองหล่ออย่ากวนน้อง อย่ากวนน้องนะน้องกินข้าวกันอยู่เราอิ่มแล้วอ่ะ ไปนั่งร้องนอกเลยอิ่มแล้วอ่ะอ่ะยังเหรอ ยังไม่อิ่มเหรออ่ะกินไปกินไปกินไป ยังไม่อิ่มก็กินไป ให้น้องกินกันตัวน้องกินกันอยู่สองตัวเนี่ยอยู่ในกำมังเดียวกันเนี่ย ตัวอย่ามาแย่งนะ อ่า อือหือ เอออย่าแย่งกันนะนั่งกินดีอย่าแย่งกันอิ่มแล้วไปกินน้ำ มาฟูจิมากินน้ำใครอิ่มแล้วมากินน้ำเนี่ยมา มากินน้ำนะ เอออิ่มแล้วก็กินน้ำ เอาน้ำหมดมั้งเนี่ย ไม่ต้องแย่งพี่ทองหล่อเราไปกินน้ำไปอิ่มแล้วกินน้ำ <laughs> เอออิ่มแล้วกินน้ำกัน อ่ะกินน้ำ ก่อนท้องยังไม่อิ่มกินต่อเลย ไปเข้าไปกินต่อลูก เข้าไปกินเลยไปเข้าไปกินในบ้านเลยกินต่อ เออเข้าไปกิน อืมทองหล่อก็ยังไม่อิ่ม ฟูจิมันอิ่มแล้ว โอ้ข้าวหกมีเก็บข้าวกินด้วยก้อนทอง แต่หกในถาดเก็บไม่ได้ หกข้างนอกเก็บได้ หกในถาดเก็บไม่ได้เว้ย อิ่มแล้ว อิ่มแล้วก็ไม่ต้องเข้าไปแย่งพี่ทองหล่อหรอก ก้อนทอง อ่าต้องเข้าแย่งพี่ทองหล่ออีก <laughs> โอ้ยเบียดเลยเว้ยเบียดพี่ทองหล่อเลย อืม แต่อิ่มกันละกินน้ำซะ เออกินน้ำซะอย่าแกล้งน้องทองหล่อกินน้ำกินน้ำเลย อ้าวอ้าวกินน้ำสิกินน้ำก่อน ก้อนทองเนี่ยโอ้โห ดูก้อนทองกันนะพี่ทองหล่อยังไม่กินน้ำเลย เอาแล้วคึกอีกแล้วกินน้ำกินข้าวเสร็จแล้วคึกอีกแล้ว ห้ามคึกห้ามคึกห้าม นั่งคอยเลยนั่งก่อนเลยนั่งก่อน เขากินน้ำกันเนี่ยไปทองหล่อไปกินน้ำไป ไปกินน้ำแอะแอะหยุด หยุด ไปกินน้ำไป ไปกินน้ำกัน กินน้ำอ่ะ จับก้อนทองกินน้ำอ่ะ กินน้ำอ่ะ ทองไปกินน้ำไปลูกไปกินน้ำ เออกินน้ำซะ อืมกินน้ำซะ อิ่มกันแล้วพอ